สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราอยู่กันในโคตร React นะครับ ใน EP นี้ริวจะมา React MV เพลงตื้อเท่านั้นที่ครองโลก Never Back Down เพลงประกอบซีรีส์ The Heart Killers นะครับ ก็เพิ่งปล่อยออกมาหลังจากจบ EP 11 ไปเมื่อกี้นี่เลยนะครับ แล้วก็สำหรับ MV เพลงนี้นะครับ เป็น รวมทุกตัวละครนะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ทั้งพี่ข้าวตังพี่จุง พี่ดัง พี่เฟิร์สนะครับ ปล่อยเพลงของตัวเองออกมาแล้ว ทยอยปล่อยเพลงมาจนมีถึง 4 เพลงนะครับ นี่คือเพลงที่ 5 ก็น่าจะเป็นเพลงสุดท้ายละเพราะนี่คือการรวมทุกคนรวมทุกตัวละครเราด้วยนะครับ จะเป็นยังไงเราไปฟังพร้อมๆกันเลยครับ
จะเสี่ยงก็ต้องลองด
โวู้
จะเจ็บก็ต้องลองให้มันรู้ด้วยตัวเองกับสิ่งที่ไม่เคยทำที่มันไม่เคยคิดคว้าเธอมาครอง ลองทำมันอีกสักครั้งหนึ่ง ลองทำมันอีกสักตั้งหนึ่ง อยากได้เจอกับบทเรียนที่จะเขียนมันจะร้อนแรงสักแค่ไหน จะเจ็บก็ไม่เคยจำ ก็ต่อให้เธอทำร้ายฉันสักกี่ที ไอ้นี่มันช่างดึงดันดื้อรั้นดันทุรังเพ้อฝันขนาดนี้ ลองทำมันอีกสักครั้งหนึ่ง
โอ้
ลองเจอมันอีกสักตั้งหนึ่
โหพี่ดังพอเพลงนี้ร้องคีย์สูงเลยอ่ะ
ง เจอกับบทเรียนที่เธอเขียนมันจะร้อนแรงสักแค่ไหน แน่จริงก็ลองกันเลยหักอกกันเลยอีกกี่ครั้งฉันมันไม่ยอมแพ้ใครก็มาบอกกันเลยโกรธฉันเลยเธอทำร้ายฉันอีกสักกี่แม้รู้ว่าเธอแอบมีใจบอกกันมันทำไมความรักที่เธอเก็บซ่อนไว้ไม่กล้าพูดก็ให้รู้ ว่า ถ้ารักก็ แค่นี้ถือว่ารู้กัน กี่โมงเธอจะใจอ่อน แต่บอกเลยคนรอไม่ท้อเลยสักนิด
โว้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 
ก็คนอย่างฉันดึงดันดื้อรั้นดันทุรังเพ้อฝันขนาดนี้ ลองทำมันอีกสักครั้งหนึ่ง ลองทำมันอีกสักตั้งหนึ่ง อยากให้เจอกับบทเรียนที่เธอเขียนมันจะร้อนแรงสักแค่ไหน แน่จริงก็ลองกันเลยหักอกกันเลยอีกกี่ครั้งฉัน มันไม่ยอมแพ้ใครเข้ามาบอกกันเลยโกรธเกลียดฉันเลยเธอทำร้ายฉันอีกสักกี่แล้วรู้ว่าเธอแอบมีใจปกปิดมันทำไมความรักที่เธอเก็บซ่อนไว้ไม่กล้าพูดก็ให้รู้ ว่า ถ้ารักก็ แค่นี้ถือว่ารู้กัน
โอ้
จะเจ็บก็ต้องลองให้มันรู้ด้วยตัวเอง อยากที่เจอคือบทเรียนที่จะเขียนมันจะร้อนแรงสักแค่ไหน แน่จริงก็หลอกกันเลยหักอกกันเลยอีกกี่ครั้งฉันมันไม่ยอมแพ้ใครเข้ามาบอกกันเลยโกรธเกลียดฉันเลยเธอทำร้ายฉันอีกสักกี่แล้วรู้ว่าเธอแอบมีใจปกปิดมันทำไมความรักที่เธอเก็บซ่อนไว้ไม่กล้าพูดก็ให้รู้ ว่า ถ้ารักก็ แค่นี้ถือว่ารู้กัน
โอ้ยของ EP ล่าสุดนี่เลยนี่ว่า อ้าวร้านเบอร์เกอร์ ถือว่าเป็นเพลง ปิดซีรีส์ได้ดีเลยนะครับ ก็คือเหมือนกับว่า 2 ตัวละครนะครับ ก็คืออย่างฟาเดลกับไบซันนะครับ ที่เล่นโดยพี่จุงและพี่ดังเนาะเอ้ย พี่จุงและพี่ข้าวตัง <laughs> โอ้ยโอเค นี่ไงพูดจนชินปากแล้วนี่ไง โอเค ฟาเดลกับไบซัน พี่จุงกับพี่ข้าวตังนะครับ หลังจากจบ EP 11 ไปนะครับ อย่างที่ทุกคนรู้ถ้าตามซีรีส์นะครับ ฟาเดลกับไบซันเนี่ยก็เริ่มที่จะ อะไรอ่ะ จะมาใช้ชีวิตแบบคนปกติคนทั่วๆไปแล้วนะครับ คือจะเริ่มต้นชีวิตใหม่นะครับ แล้วก็มีความรัก ไปด้วยนะครับ ก็คือ เดี๋ยวนะฟาเดลกับสไตล์ส่วนไบซันก็กับการนะครับพี่เฟิร์สกับพี่ดังนี่เองเนื้อหาเพลงทั้งหมดเนาะก็คือ เหมือนแบบ สรุป moment ทั้งหมดนะครับว่าที่มันผ่านมาเนี่ยแต่ทั้งสองคู่เนี่ยผ่านอะไรมาบ้างเจออะไรกันมาบ้างนะครับจนมาเป็นบทสรุปสุดท้ายนะครับที่ คู่รักทั้งสองเนี่ยจะได้ใช้ชีวิตแบบปกติแล้วมีความสุขกันสักทีนะฮะแล้วก็สไตล์เพลงริวได้กลิ่นอายความเป็นวินเทจมาก นะครับความยุคเก่ายุค 90 80 อะไรประมาณเนี้ยคือมันเป็นกลิ่นอายที่ริวหาเพลงริวหาไม่ได้ในเพลงยุคปัจจุบันเนี้ยนะครับซึ่งริวชอบนะ มันเหมือนได้ย้อน วันวานนะครับประมาณนี้และนี่ก็คือทั้งหมดนะครับของการรีวิวเอ้ยไม่ใช่โอ้ยนี่ไงไม่ได้ถ่ายนานหลงหมดเลยเนี่ยไม่ใช่รีวิวอันนี้ ทั้งหมดของการ React MV ตื้อเท่านั้นที่ครองโลก Never Back Down นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับผมขอตัวไปดู Uncut EP 11 นี่ก่อนนะครับ โหจบโคตรขมเลยนะสำหรับวันนี้นะครับโอเคไปแล้วครับเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย